สวัสดีครับกับน้ำแยมปูกับหลานน้อยครับ ใบเตยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้ยายโตคนอุดรครับผม
สวัสดีจ้ายายโตคนอุดรจ้ะ
ครับกับมื้อนี้ ยามมื้อแลงหลังจากไปฮับใบเตยแล้ว ก็ถือโอกาสออกมาเบิ่งสร้างครับผมมาเบิ่งความคืบหน้า ก็เลยสีผ้าไปเบิ่งความคืบหน้าของบ้านน้าตี๋ ที่จริงน้าตี๋ก็ถ่ายไปแล้วละก็คือ อยากมาเบิ่ง ความคืบหน้าก็รู้สึกว่า
โอ้หนูเก่งแล้วคะ
ได้เร็วอยู่ครับ
ไม่มองหน้าเลยโอ้ไม่ร้องไห้เลย
ตอนนี้หลังคาแผ่นหลังคาขึ้นเรียบร้อยทั้งเบิดแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับคือพื้นที่มันบ่ คือพื้นที่ข้างล่างเนี่ยมันบ่เรียบ มันเป็นหลุมเป็นบ่อหยังไปมันก็ บ่สะดวกต่อการเฮ็ดงานเนาะครับ แต่ว่าสร้างเพิ่นก็เฮ็ดให้แล้วในด้านทิศใต้ของบ้านก็คือขึ้น หลังคา ใส่ เชิงทรายเรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้คือเอิ้นสีหนานะครับ ตัวนี้กันฝน ตัวแผ่นตัวนี้ กันฝนกันสาดกันยังเอิ้นว่าสีหนา ส่วนหลังคานะครับ ในส่วนของหลังคาที่ด้านนอกเนี่ย สีใส่ฝ้า อาจจะเป็นฝ้าแผ่นเรียบก็คือเป็นฝ้าแผ่นเดียวกันครับกับใส่สีหนาตัวนี้ จะสร้างเพิ่นสีดำเนินการในขั้นตอนต่อไปครับ แต่ว่า ในตอนนี้ที่ ต้องเฮ็ดต่อไปก็คือ ต้อง สั่งบล็อกมาสั่งบล็อกสั่งทรายสั่งปูนมาเพื่อเฮาสิมาก่อ บล็อก ก่อผนังบ้านนะครับให้มันไปถึงจุดนี้ เพราะว่าด้านที่ใต้นี่แต่ก่อนนี่นะตี เฮ็ดเป็น slope ลงมาเป็นเสาสิบ่ยาวซ้ำกันกับหมู่ ก็เลยต่อเหล็กขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต่อเหล็กขึ้นไป เพื่อให้มัน เสาให้มันได้ระดับเดียวกันกับต้นข้างในนะครับ อันนี้ก็ต้องก่อขึ้นไป เรื่องฉาบนี่ก็ คาดว่าคงจะ เป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าก็เอาให้พ่อให้คนได้อยู่ได้สักก่อน ด้านข้าง ด้านหน้า ก็คงจะเป็น ใส่ฝาครับฝารอบนอกทั้งเบิด แต่ว่าด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่เป็นดินเนี่ย ถ้า เป็นเมืองข้านนะครับ อันนี้คือเป็นข้านบ้านเป็นพื้นบ้านทั้งในอยู่ซ้ำนี้ ประมาณนี้ มันก็จำเป็นต้อง เอาดินมาถมนะครับ เพื่อเอาดินมาถมให้มันได้ระดับกัน รอบบ้าน ก็บ่รู้ว่าสิเบิดซ้ำใด ทางดินทางรถไถมาดันดินนะครับ ตัวนี้คือมันสิลงมาลักษณะนี้ครับ ก็คือมันจะลงมา มันเป็น slope ลงมาเป็นชายคาลงมาอีกด้านหนึ่ง ของบ้านหลังนี้มันก็เลยจำเป็นต้องต่อขึ้นหลายทางนี้ อ๋อเบื้องด้านหน้าครับ ด้านหน้า ตัวนี้ ก็คือ ตามที่พากันวางแผนไว้ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นสีหน้านะครับปิดอีก แบบเดียวกันกับตัวนี้คือตัวนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ใส่ไปเรียบร้อย เหลือตั้งแต่ก่อปูนเฮ็ดปูน งานปูนขึ้นไปถึงกันนะครับ ฉาบเรียบร้อยแล้วค่อยสี เป็นตะเบิง ครับ สีหน้าด้านนี้ เบิ้งฝ้าเพดานกัน ตามนั้นก็คิดว่าจะฮอดตรงเสาตรงนี้ ด้านนี้จะน่าจะปล่อย แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงว่า สองห้องนี้อาจจะใส่ฝ้า เสมอ กันกับฝ้าด้านในนะครับ ตอนนี้ สร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดในด้านทิศเหนือบัดนี้ คือมันมีนางลานชุดเดียว แล้วมันขึ้นมันลงยากมันย้ายยากนะครับ ตามที่ สภาพของบ้าน มันบ่เรียบนะครับ ก็คือถมตั้งแต่เฉพาะหม่องที่สิเอา เสาบ้านมาใส่ ขออนุญาตพามาเบิ่งด้านข้างนะครับ ก็คือ สร้างปูสี ตัดขอบหลัง แล้วอีกแผ่นเดียวก็เสร็จแล้วตอนนี้กำลังตัดกำลังใส่ คีมกรรไกร ตัดสังกะสีตัดอยู่ ด้านนี้ก็ ทางเอเพิ่นก็สิใส่ไม้เชิงไส้นะครับใส่ไม้เชิงไส้แล้วก็ ใส่ขอบข้างไป คือใส่ไปใส่ขอบข้างไป แต่ว่าที่สำคัญที่เฮ็ด งานบ่ได้ตอนนี้คือ ปัญหาอยู่ที่โอ่งแดง ทั้งเบิด6หน่วยนี่ ถามนาตีเราแล้วนาตีว่าบ่ได้ใส่น้ำครับ คือมีผู้ให้ก็เอามา เลี้ยงกันไว้ ที่ต้มน้ำกินอีหลีก็คือ2หน่วย ซุ่มเหนียวมาไว้ถ้าเลี้ยงกบเลี้ยงปลา แต่ว่าก็บ่ได้เลี้ยงโดนแล้ว ก็เลยว่าสิตัดถิ่ม สิทุบถิ่ม นี่ครับ ด้านข้าง ด้านนี้ก็สิใส่ เครื่องทรายแล้วก็สิใส่แผ่น คือ เหล็กไปตัวนี้คือ พร้อมที่จะเอาไม้เอาไอ้แผ่น สมาร์ทบอร์ดขึ้น นะครับ ใส่ไม้เชิงทรายมา พอดีสุดปั๊บใส่ขอบขางมาสุดก็คงจะเป็นเบิดหน้าที่ของ การมุงหลังคานะครับของช่าง ในงวดนี้ ในราคา จ้าง สร้าง ใน เหมาชุดนี้ไป 25,000 บาท ครับ ต่อไปก็คงที่ เป็นขั้นตอนต่อไป ในราคาว่าจ้าง อีก ขั้นตอนหนึ่ง ด้านหลังก็โอเคแล้วครับ รางน้ำบ่น่าจะใส่เพราะว่าที่จากที่เชิงไส้ น้ำไส้ค่าตกลงมามันก็ไกลจาก ที่ของเขาเจ้าพอสมควร ก็คงสิเอาในส่วนที่จำเป็นนะครับ จำเป็นเฮ็ดให้ บ้านหลังนี้สามารถอยู่ได้ แล้วก็พ่ออยู่ให้ ก็บ่ถึงกับว่าให้มันงามนะครับ งามนี่คือสิเป็นไปบ่ได้ในงบประมาณ ครับ ครับ ด้านในคงจะบ่พาเข้าไปเบิ่งครับมื้อนี้ เพราะว่ามันก็ยังเป็นสภาพเก่าอยู่ บอกคงจะได้สั่งมาเท่าใดคือประมาณ500วะ บอก ประมาณ400เนาะ ต้องได้ใส่บล็อกประมาณ400ก่อน สำหรับบ้านหลังนี้ ครับผม ก็มื้อนี้ก็คงจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ความคืบหน้ามื้อนี้คิดว่าหลังคาน่าจะ ถ้าพอแล้วก็สิเหลือหน่อยครับ ถ้าพอแล้วก็คงสิเหลือหน่อย แต่ว่าตอนนี้ค่ำแล้ว เวลา เกือบ5 โมงแล้วครับ ก็คงสิเป็นมาเก็บอีกมื้ออื่น มาเก็บ อ๋อ ยังบ่แล้วเซตนี่ก็คือมันสิมี ฝ้ารอบนอกคงสิอีก หลายมือเติบอยู่ ครับผมจังค่อยมาอัปเดตใหม่ครับผมที่รายงานเป็นระยะ สำหรับมื้อนี้ ในการ เข้ามาเบิง บ้านน้าตี๋นะครับ ในจำนวนงบที่ FC เพิ่น อุปการะมาเนาะครับ ก็ ในราคา 150,000 บาทก็ว่า สิบริหาร ที่ได้อีหยังแน่ที่ งานที่ได้ซ้ำใดก็ ติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ